ส่วนที่เทศบาลนครสงขลาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็มีการจัดพิธีลุยไฟสะเดาะเคราะห์ในงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปีนี้อีกด้วยค่ะ ที่ประรำพิธีหน้าท่าเทียบเรือประมงเก่านะคะถนนวิเชียรชมในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็มีการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจนะคะจัดอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งปีนี้ทางเทศบาลนครสงขลาร่วมกับศาลพระแม่กวนอิมสวนหมากพระตำหนักกวนชีอิมพอศักดิ์เคหสถานครูไทยและห้าสมาคมจีนในพื้นที่จังหวัดสงขลาร่วมกันจัดขึ้น โดยพิธีเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นพิธีโก้ยโห้ยหรือว่าพิธีลุยไฟในเทศกาลถือศีลกินเจนับเป็นพิธีกรรมสำคัญอีกพิธีหนึ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อให้สิ่งเลวร้ายนะคะหายไปกับเปลวไฟโดยมีเหล่าบรรดาม้าทรงนะคะเป็นตัวแทนในการประกอบพิธีแทนประชาชนทั่วไปและยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์ในการควบคุมความร้อนจากกองไฟที่จุดขึ้นอีกด้วย ซึ่งสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีการอัญเชิญองค์พระขึ้นประทับบนเกี้ยวรวมถึงบรรดาร่างทรงที่มีการแบกหามเกี้ยวองค์พระอันศักดิ์สิทธิ์เดินเข้าไปในบริเวณพิธีแล้วก็เวียนรอบกองไฟจากนั้นก็จะถูกนำกลับมาประดิษฐานบริเวณหน้ากองไฟรวมถึงก็มีเจ้าที่และก็ประชาชนนะคะที่ไปร่วมพิธีจากนั้นร่างทรงก็จะเริ่มพิธีเดินลุยผ่านกองไฟที่มี กองถ่านสีแดงเพลิงค่ะเพื่อแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเหล่าบรรดาร่างทรงของแต่ละคนรวมถึงผู้ที่ถือศีลกินเจและก็มีใจกล้าที่จะร่วมเดินลุยไฟในพิธีเพื่อชำระล้างบาปและสิ่งชั่วร้ายที่ไม่ดีและก็ยังความเป็นสิริมงคลนะคะตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานอีกด้วยค่ะ